พลังแห่งสีชมพู ถึงแม้ว่ารูเราจะเป็นสีม่วง ลองเทสเซตนี้มั่งสิ เผื่อมันจะแบบ ลาด สลังเฮให้เราหนึ่งแมตช์หวานหวาน ซื้อนี้ไปก่อน ไป ยิงแบบแรงอีกนิด อ่ะเรื่องวุ่นวุ่นวัยรุ่นในพุ่มป่าอ่ะ อืมช่วยยิงปั๊บกลิ้ง ปีอะ ปีอะ ไม่ใช่ปีอะเข้าไปแล้วแบบ ฟาดของเขามาล่ะ โอ้ย อี sniper ยิง วิถีกระสุนแรงมาก โอ้ยโอ้ยฉันเจ็บฉันเจ็บฉันเจ็บ อืมโอ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วอีน้องสิบ อืม ปล่อยพลังกันเก่ง วิธีกระสุนจะมาไหมล่ะ sniper ยิงหัว อ่าได้เอออาริแทงไป แทงไปอาริแทงไป ทำดี ตกใจเอฟเฟกต์เพื่อนตัวเอง ไป อุ้ย อืมหนึ่งเมตร วันอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร อย่าลิเลียนาอย่าเข้ามา อืม อืม เอาไปหนึ่งแมตช์ อืม ดันคลิปครับ โอ้ย ไม่กลับไม่ได้แล้วครั้งนี้ ขืนอยู่ต่อนะ เจาะเข้ากะโหลก ดูสิ เรื่องวุ่นๆ เฟนิกซ์ตีนั่นอยู่ ดูดิ เอาเอาเอา เด้ง ยังไง ยังไง ก็ได้ เออ เออ ก็ต้องชื่นชมนาง ทำดีต้องชื่นชม อืม ขอบคุณ น้องอลิสจะเดี้ยงแล้ว อืม เดี๋ยวเดี๋ยวฉันแม่แม่บังอลิสกลับไม่แล้วลูก หนูโดนแม้เดียวคือหนูกลับเลย หนูคิดเลยนะ อุ้ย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  อืม อย่าเข้ามานะ อันติลาคีฟสุด พวกหล่อนต้องไม่ได้ อืม ลิเลียนาก็คือปล่อยพลังสุด อืม ติดกันอยู่ตรงนั้นอะ อู้ยิงนะฉันเกือบแตกเลย อืม โอ๊ย อ้าวไม่ ไม่ โอ๊ย อะไรของฉัน โอ๊ย ใจหนอใจ อีกนิดเดียว เอลสูจะไปนรกแล้ว อืม ข้างล่างนี่คือแบบ สมรภูมินรกมาก สิบเล่นดีอยู่นะเนี่ย ว่าไป อืม อืม อาทิตย์แม่ว่าเรากลับเถอะลูก แม่ว่าเราอย่าอยู่ วาร์ปตรงนี้แหละสวยๆ อยู่นี้แบบ sniper เจาะกะโหลกหายไปเลยนะคะ เอาอุ้ยเอียลิสเนาะ <laughs> อีเอ็นโดนอะไรตายสงสารนางขาสั้นๆ ขอได้หนึ่งแมตช์ อลิสหนูต้องใจเย็นกว่านี้ลูก หนูเยี่ยวกับ อืมเอลสุหนึ่งเม็ดไป เรามาฟาร์มคลิปตรงนี้กันก่อน ขังเอาไว้ ช่วยกันดี ช่วยกันเก่ง อืม นี่เอาปะ จะมาวางพลงพลังอะไรก่อน อืม อืม ขีดไปหนึ่ง อุ้ย อุ้ย อยากบิงเข้าไปจังเลย อืม อีกสิบแล้วต้องตาย อืม กิ้งหลบ อืม อืม ชุด โอ๊ย นิ่ง เป็นผักเลย ยังเล่นดีเด้อ สมกับเม็ดส้มนะอู้นนเอลสูไม่กลับบ้านจริงนะนั่นอืมติดพิษตายซะอี เหยียบแถบมันทิ้งมั้งไหมล่ะ เก็บให้มันดูเราทำไม เออไม่เหยียบแถบทิ้งก็เลยอ่ะ อุ๊ย อยู่ดีๆก็วิ่งใส่แถบ พลังเขาสุด ทำอะไรกันโบ๊ะบะมาก
แคทเธอรีนยิงมาสิ ได้ค่ะ
อืมอี อืมยิง ยิงมันเนี่ย อืมอีกทีเดียวเก็บที อ้ายอะไรอย่ามา อุ้ย ตกใจ ตาเกือบขาด อุ้ยช่วยข้างบนด้วยค่ะช่วยข้างบนด้วย อืมยิงไปก่อนไม่รู้ มีใครหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ยิง อืมยิงนั่นกระโดดใส่กูซะละ อีลิลาน่านะต้องโดน อืมอืม ยิงยิงยิงธรรมดาเนี่ย อืมยิงยิงยิง ยิง อืม แม่มีบ้องข้าวหลามนะจ๊ะลูก เอลสุยิงเปียะเดียวไปเลยนะกลับ โลกเก่า เลยนะ ไม่เอา ไม่เสี่ยง ปั๊มลังปั๊มลังปั๊มลังไป ให้มันได้ป้อม อุ้ยฉันอยู่ข้างล่างเธอจะไม่ให้ฉันไปตรงนู้น เป็นไปไม่ได้หรอกกระลอก เฟนเรียวทูละกัน ก็ลองไม่เอาบับแดงขอแล้วกันนะ อย่าด่านะ หนูไม่มาเอาอ่ะ จริงๆสิบเล่นดีนะเนี่ยตาเนี่ย อืมได้ละปั๊บ อุ้ยไปมีกูก็ได้มั้งเนี่ยตาเนี้ย ตัวแถม แล้วกลิ้งอะไรก่อน หัวโขกข้างฝา อืม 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 โอ้ยโดนล็อกขาหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยโบ๊ะบะมากโบ๊ะบะมากงงไปหมดงงไปหมด โอ้ยโอ้ยเด้ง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  อ้า อีดอก ยิงมันยิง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 อีกยิงอีกโอ๊ยทำไมไม่กลิ้ง ขัดใจ ก็ลอกถือว่าดี ลองเล่นสิ บิน่าสันตโล อืม ยังไงอ่ะ โอ้ตรงกลางเต็มเลยค่ะ ยังไงก่อน อุ้ย โดนอะไรเนี่ย ต้องกันบ้านก่อน แต่ๆก็คือบ้านต้องกันบ้านก็ต้องกัน อีนี่มาวางแถบไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาลอกเก็บเรียบเลยเหรอ ฉันมาละ เอ้าอุ้ยฉันโดนทุบอีกระลอกยังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม นี่ <laughs> หล่อยยิง หึ อุ้ยแล้วตัวฉันหายไปไหน ชนะแบบงดงาม